ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Lat Pulldown นะคะ แต่เขาจะมีทั้งดึงจากข้างบนแล้วก็ row จากข้างล่างนี้ด้วย เดี๋ยวพี่จะทำ Wide Grip Row ก่อนนะคะ Make sure ว่าตัวหนังสือจะต้องหันมาหาเรานะคะสำหรับ grip ของพี่ เครื่องนี้ชื่อ popular มากนะจ๊ะ ดึงค่ะ ดึง ดึงเข้ามาหา ดึงเข้ามาหาสะดือเรานะคะ ฟึบค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Wide Grip Row ทีนี้พี่จะมีเทคนิคมาบอกนิดนึง เรื่องเกี่ยวกับ เทคนิคของคนตัวเล็กนะคะ เราดึงนี่ออกมาก่อน เราดึงพินออกมา เราวางไว้บนนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ดึงอันนี้ลงมาค่ะ ฟึบ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกน้ำหนักเราได้ตามใจเลยว่าเราจะเอาน้ำหนักเท่าไหร่ พี่เอาน้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็ปล่อยเห็นไหมคะ กริปจะอยู่แค่นี้ไม่ขึ้นไปบนนั้นนะคะ เป็นเทคนิคสำหรับคนตัวเล็กนะคะสำหรับ make sure เหมือนเดิมค่ะ ตัวหนังสือต้องหันมาหาเรานะคะ นั่งลงไปค่ะ ดึงค่ะ อันนี้ตัวนี้จะได้แลบนะคะ กล้ามเนื้อส่วนแลบดึงลงมาหาหน้าอกเราค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ปึ๊บ แค่นี้เอง ไม่เด้งขึ้นไปข้างบน แล้วเวลาถ้าเราจะเก็บพินเรานะคะ เราก็จับไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดึงพินเราออกมา วางไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยนะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ